ซินดี้ ก็ไปไหนอะพี่น้องครับ
อ๋ออยู่ในท้องหนูเพิ่งกินไปเมื่อคืน
ต้มหรือแกงพี่น้องครับ
ใกล้ค่ะ
เฮ้ยกินดิบเลยเหรอพี่น้องครับ
โอ้ยอีกรอบกินสุกมันไม่แซ่บ
วาย จะบ้าเหรอตัวเธอพอแล้วแหละพี่น้องครับเอาความจริงอีก๊อฟไปไหนพี่น้องครับ
มันไม่สบายค่ะมันก็เลยให้หนูมาทำงานแทนมัน
อีก๊อฟไม่สบาย แล้วจะหลอกใครกินบราวนี่วะเนี่ย หลอกให้เมียมันกินก็ได้พี่น้องครับ เออซินดี้ คืออย่างนี้พี่น้องครับคืออีช้างเมียผมเนี่ย มันจะทำบราวนี่ขาย ก็เลยทีแรกกะว่าจะให้อีก๊อฟลองชิมครับพี่น้องครับแต่ตอนนี้อีก๊อฟไม่อยู่ซินดี้ชิมแทนได้ไหมพี่น้องครับ
ถูกคนเลยค่ะให้ซินดี้ชิมเนี่ยถูกแล้วไปให้อีก๊อฟชิมจะรู้ได้ไงว่าอะไรอร่อยไม่อร่อยอีนั่นมันลิ้นจระเข้
งั้นซินดี้ชิมให้ผมนะครับพี่น้องครับเอา เดี๋ยวเปิดให้เลย
อืม
กินเลยพี่น้องครับ
ถ่ายทำไมอ่ะ
ก็ถ่ายเป็นหลักฐานให้ช้างดูไงพี่น้องครับว่าเอามาให้ซินดี้กินจริงๆไม่ได้เอาไปให้สาวกิน ถ่ายกันโดนกระทืบไงพี่น้องครับ อร่อยไหมครับพี่น้องครับ
ก็ดีฝากกินขี้หมาหน่อยนึง
ไง
ไอ้หยอกหยอกจริงๆก็อร่อยดี
ถ้าอร่อยนะ กินเยอะๆเลยพี่น้องครับ กินเลย
อีพี่โอ๊ต ทำไมวันนี้มึงใจดีจังวะ มึงใส่อะไรมาให้กูกินปะเนี่ย
เปล่านี่พี่น้องครับ ปวดท้องอ่ะ เข้าห้องน้ำก่อนนะพี่น้องครับ
อืม
เออนี่นะ
มันก็ไม่ได้มีกลิ่นอะไรแปลกๆนะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวพี่ซินดี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวน้องเทปน้องนุ่นน้องเค้กน้องป้อม ไปไหนกันมาจ๊ะ
พาพี่ทิพย์เขาไปจีบผู้มาค่ะแม่
พาน้องทิพย์เนี่ยนะไปจีบผู้ชาย พี่ไม่เชื่อหรอกถ้าเป็นอีกอฟอะน่าเชื่ออีนั่นมันแรด
<laughs> พูดถึงผู้คนเมื่อกี้นะหูแบบหุ่นเขาซิกแพคแน่นมากเป็นเป็นเป็นอันๆเลยเขาเรียกอะไรนะเป็นก้อนๆเลยนะ
ก่อน
อืม น้องทิพย์ นี่น้องทิพย์ไปมาจริงๆเหรอเนี่ย
หยอกค่ะล้อเล่น <laughs> พอดีวันนี้พาสาวๆมาทำประกันกันค่ะนี่ลูกค้าประกันทิพย์หมดเลยนะคะเนี่ย
อุ้ยเก่งนี่สาวๆมานี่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  มาลองชิมบราวนี่กัน มาช่วยชิมหน่อยพอดี เมียพี่อู๊ดเขาจะทำบราวนี่ขายอีพี่อู๊ดก็เอามาให้ลองชิมมาดูซิอร่อยไหมมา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  ลองลองลอง ของฟรีอย่าลังเล
รักสักทีได้ไหมช่วยรักผมหน่อยได้ไหม อยากขอโอกาสได้ไหมจะกอดคุณไว้